สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆแล้วก็ทักทายท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม วันนี้ sityo channel นะครับ ที่มาขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่คอยติดตามให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผม ที่จริงอ่าก็บ่ได้ว่าตั้งใจว่าสิ เฮ็ดจริงจังนะที่จริงก็พยายามค้นหาตัวเองว่าเจ้าของมักหยังนะครับพี่น้อง นะครับ จนว่าเวลาว่างนะครับที่จริงก็บ่ได้ว่าสนใจดอก ที่แรกบ่ได้สนใจเฮ็ด YouTube นะครับพี่น้อง ก็คือเมืองอย่างเดียวนั่นแหละแต่ว่า เรื่องของเรื่องนะครับก็คือว่า มีโอกาสได้ ปลูกต้นไม้นะครับพี่น้อง ได้ปลูกต้นไม้แล้วก็ได้ปลูกแตงโมได้ปลูกแตงไทยนะครับปลูกบักอือปลูกฟักทองนี่แหละพี่น้อง นะครับแรงบันดาลใจนะครับพี่น้องว่า แต่สมมติว่าเราเริ่มเฮ็ดเองนะครับพี่น้อง ก็เริ่มปลูกเองนะครับปลูกเองดูแลเอง จนว่าเห็นลูกเห็นผลนะพี่น้อง มันสิเป็นความภูมิใจเล็กๆนะครับพี่น้องว่ามัน เฮานี่เป็นคนเริ่มต้นเองนะครับเฮ็ดเองโดยกับมือนะครับโดยฝีมือของเฮาเองนะครับ นะ ก็เลยว่าบ่ได้ว่าตั้งใจว่าสิมีคนติดตามเยอะแยะขนาดไหนนะครับแล้วก็ไปได้ขนาดไหนแต่ว่า คือใจมันมักนะครับพี่น้อง คือมักเฮ็ดอยากเฮ็ดอ่ะ นะครับอยากเฮ็ดหยังก็ได้นะครับบ่แม่นว่าเฮ็ด YouTube อย่างเดียวเฮ็ดแล้วมันรู้สึกว่ามันมันมักนะครับเฮ็ดแล้วมีความสุขก็อยากเฮ็ดนะครับผม สำหรับขอบคุณสำหรับคำติชมนะครับพี่น้อง ในช่อง YouTube ของผมนะครับ บางคนก็ บางคนด่าก็มีได้พี่น้องบ่ได้ว่าชมอย่างเดียวนะ แต่ผมก็เฉยๆนะ ถือว่า ก็ตอบแล้วก็แล้วก็ด่ามาแล้วก็ตอบด้วย ตอบไปเล่าดีๆน่ะพี่น้อง บอกว่าเฮานี่มีความตั้งใจอยากเฮ็ดนะครับก็เพิ่งเริ่มเฮ็ดนะครับก็บ่ได้ว่าเก่งอีหยังแต่ว่าตั้งใจอยากสิเฮ็ดนะครับพี่น้อง แต่ว่าด่านี่เป็นส่วนหน่อยแต่ว่าคำชมเนี่ยก็หลายละแต่ที่สำคัญเนี่ยคือว่าไปสัมภาษณ์โจยมนินทร์นะครับพี่น้องโจมันโจยมนินทร์นะครับเราเป็น ถือว่าเป็นผู้บริหารนะครับของ หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ถือว่าเล่า สาวน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่ามีแฟนคลับเยอะนะครับพี่น้อง คนติดตามประมาณแปด แปดแสนกว่าคนนะครับถือว่า ก็ได้กำลังแรงใจจากแฟนคลับของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาหลายคือกันครับพี่น้อง กับมื้อนั้นนะบ่ได้ตั้งใจว่าสิไป สัมภาษณ์บ่าวโจดอกครับพี่น้องผู้บริหารของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่จริงอ่ะตั้งใจว่า สิไปเฮ็ดข่าวอ่าฆาตกรรมนะครับ ฆาตกรรมอยู่บ้านแพงนั่นล่ะที่ว่าเป็นข่าวใหญ่โต ที่ว่า ผัวนะครับ ผัวนะครับอ่า หึงหวงเมียเราทำลายร่างกายกันถึงกับเสียชีวิตแล้วก็ คนร้ายเนี่ยหลบหนีไปนะพี่น้อง ที่จริงอะตั้งใจว่าสิไปเฮ็ดข่าวนั่นล่ะ นะครับเฮ็ดข่าวลงช่อง YouTube ของเจ้าของนั่นล่ะแต่ว่า มื้อนั้นก็อาจสิว่าฟลุกหรือว่าเป็นจังไดก็บ่รู้ครับพี่น้อง ไปพ้อหนุ่มโจยมนินทร์พอดีนะครับ ผมก็เคยเห็นแกอยู่ใน YouTube นะครับพี่น้อง ก็ฮู้อยู่ว่าแกเป็น เป็นผู้บริหารของ อ่าหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ ก็คือก็เคยเห็นผ่านๆนะครับแต่ว่าบ่ได้ว่าติดตามอิหยังก็มากมายหรอกครับ แต่ว่า ก็คิดในใจอยู่ว่าเอ๊ะ ก็ ถือว่าเพิ่นเพิ่นมีคนติดตามหลายนะพี่น้อง ก็เลยว่า อยากไปสอบถามเพิ่นเบิ่งอยากไปสลองสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งนะครับแล้วก็มื้อนั้นมื้อนั้นพ่อหนุ่มโจยมนินทร์นะครับแล้วก็ยายแหลม ยายแหลมอ่าผมก็ติดตาม แกอยู่นะครับผมตั้งแต่แกอยู่อ่าวง แม่นกน้อยอุไรพรนะครับผม ถือว่าเป็น เป็นตลกรุ่นพ่อนะครับพี่น้องถือว่าเป็นตำนานของ ของวงอ่าแม่นกน้อยอุไรพรนะครับผม แล้วก็ ครับผมเป็นตลกอ่าตลกที่ผมก็ติดตามอยู่นะครับผมก็มักแกนะครับ ถือว่าอ่า ถือว่าเป็นคนสร้างสีสันแล้วก็ สร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้ชมให้จากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ คือเฮาบ่ได้สนใจเรื่องส่วนตัวของแกนะครับว่าว่าแกเป็นจังไดมาจังไดแต่ว่า เฮาสนใจที่ผลงานของแกนะที่ผ่านมานะครับสร้างความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่น้อง อ่าที่จริงก็มักหลายคนอยู่ครับตลกอีสานนะที่จริงอ่ะผมมักตั้งแต่ผมติดตามตั้งแต่คณะเพชรพิณทองนะพี่น้อง โอ้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยนะครับคณะเพชรพิณทองนะครับแม่นสิอ่าตั้งแต่พ่อใหญ่แนบบ่ พ่อใหญ่แนบพ่อพ่อใหญ่นพดลนะครับ แต่ว่าผลงานก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของท่านผู้ชมสุทุกท่านอยู่นะครับผมก็ยังติดตามข่าวอยู่นะครับ ก็คือผมเป็นลูกอีสานคนหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ยังมักเมืองหมอลำมักเมือง อ่าตลกหมอลำ มักเมืองตลกมักฟังเพลงอีสานฟังเพลงหมอลำฟังเพลงลูกทุ่งนี่ก็มักอยู่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับเมื่อที่ผมสัมภาษณ์หนุ่มโจกับหนุ่มโจยมนินทร์นะครับ ผู้จัดการหรือว่าเป็นผู้บริหารของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะล่ะ ก็ได้แฟนคลับ จากช่อง ช่อง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายนะครับเพราะว่านุ่มโจแกฝากว่าไอ้พี่น้อง ตามแก ฝากช่องแกในเด้อนะครับแล้วปัจที่นี่ก็ ผมก็ได้แฟนคลับจาก ได้ เอฟ ซี จากช่อง YouTube ของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็หลายอยู่ครับก็ถือว่าเป็น ถือว่าขอบคุณนะครับนุ่มโจยมนินทร์นะครับแล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับของ แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ว่าติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วบัดทีนี้มาติดตามช่องผมนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณหลายๆครับ อ่ะ เมื่อนี้ก็แค่นี้แหละครับขอบคุณหลายๆในการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ